สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Together Group Channel นะครับ ในซีรีส์เรื่องกระดุมเม็ดแรกนะครับ ตอนนี้เป็น EP ที่ 5 ตอนที่ 4 นะครับ EP ที่ 5 จะมีทั้งหมด 6 ตอนนะ ในตอนที่ 4 ละเรื่องของ Five Start EP ก่อนหน้านี้เราคุยเรื่อง 3 คิดและ 3 ต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆ เรื่องราวของการคิดเหมือน ก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคนสำเร็จ แต่สุดท้ายคิดเหมือนเราก็ต้องทำเหมือนด้วยเหมือนกัน ซึ่งในธุรกิจ Legacy การจะประสบความสำเร็จง่ายๆเลยนะครับ เราแค่ทำ Five Start เหมือนกันและ Copy กันลงไปแค่นั้นเอง ทุกคนมี 5 ขั้นตอนการเริ่มต้น และแค่ทำ5ขั้นตอนการเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกันทุกคนด้วยวิธีคิดแบบผู้ประสบความสำเร็จนะครับ ธุรกิจคุณจะเติบโตแบบ auto นะฮะแล้วก็โตแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ Five Start เนี่ยคือ 1 ในระบบ S55 S55 เราจะมี 5 อยู่ 2 ตัวก็คือ Five Start และ Five Core Five Start นี่คือ 5 ขั้นตอนการเริ่มต้นอย่างถูกต้องนะครับ เริ่มต้นด้วยอะไรครับ เริ่มต้นด้วยจริง ๆ ระบบ S55 เนี่ยถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนกับเราไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะเราไปซื้อแฟรนไชส์กับ CP เขาจะเอาเราไปอบรมเดือนหนึ่งเราก็เปิดเซเว่นได้ เราไม่รู้เรื่องอะไรเราไปเรียนในคณะแพทย์ ถ้าเราเรียนจบเราจบมาเป็นหมอ เราไม่รู้เรื่องอะไรเรามาเรียนในระบบ S55 เราจะจบมาเป็นนักธุรกิจ Legacy ที่ประสบความสำเร็จแล้วได้ Passive Income ครับ จริงๆ หาเงินจาก Legacy อ่ะไม่ต้องเรียนก็หาได้ เพราะใช้สินค้าดีแค่ขายได้ก็ได้เงิน แต่ถ้าได้แบบยาวๆเป็น Passive ต้องใช้ระบบนะครับ ซึ่งใน S55 เนี่ย S ตัว 5 ตัวแรกก็คือ Five Start อันที่ 1 ก็คือให้ศึกษา DVD นะฮะ ซึ่งสมัยนี้เราจะเปลี่ยน DVD เนี่ยกลายเป็นลิงก์นะฮะ ลิงก์ Welcome นะครับ ซึ่งเดี๋ยว upline จะส่งให้ท่านดู เราจะมีลิงก์อื่นๆ ให้ท่านศึกษาเพิ่มเติมอีกนะเรื่องของสินค้าเรื่องอะไรก็ตาม เพื่อให้เรารู้จัก Legacy เพิ่มขึ้น ข้อที่ 2 ครับ ลองใช้สินค้าด้วยตัวเองจนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ เพราะไม่มี before after อันไหนดีเท่าของเรา ก็คือคนในภาพคือตัวเราเองนะเจ๋งที่สุดนะฮะแล้วคนรอบข้างเราด้วย อันที่ 3 ก็คือจัดเวลาเข้าเรียนรู้ครับ ผมคิดซะว่าเรียนปริญญาโทอ่ะหลังเลิกงานวันเสาร์อาทิตย์เราแบ่งเวลามาเรียนรู้ทำธุรกิจ Legacy เรียนไปสัก 2 ปี จบแล้วไม่ต้องหางานทำครับ จบแล้วก็เกษียณเลยนะรวยเลยเป็นคณะที่น่าเรียนมากๆ ข้อที่ 4 ก็คือศึกษา Starter Kit นะฮะซึ่งเราก็จะมี Together Growth Book เราก็จะมีคลิปต่างๆใน YouTube นะครับ เข้ามา subscribe ในช่องของ Together Group Channel จะมีลิงก์ให้เราศึกษาฟรี สมัยก่อนต้องเป็น DVD นะต้องมาซื้อกันนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อฟรี พูดง่ายๆ ยุคนี้สำเร็จแบบประหยัดกว่าเมื่อก่อนเยอะเอาจริงๆนะฮะงั้นเมื่อเราทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 แล้วเนี่ยในระบบเราจะเรียกคุณว่า Star คือคุณมีความรู้พอที่จะออกไปเริ่มค้นหาเครือข่ายแล้ว เราจะเริ่มมีรายได้หลักหมื่นถึง 20,000แล้วในการทำ Five Star ถึงข้อ 4 นะครับ แล้วสุดท้าย upline ของเราก็จะพาเราไปทำ Start ข้อ 5 นะฮะ ก็คือเรื่องของค้นหาองค์กรซ้ายขวานะครับ ประเด็นก็คือเวลาที่เราเนี่ยนะครับเริ่มต้นสร้างองค์กรแบบทวีคูณด้วย Five Start เนี่ยภาพสำเร็จมันจะเป็นแบบนี้นะฮะคือตัวเราเริ่มต้นจากเราทำ Five Start ศึกษา Link Welcome ใช้สินค้าจนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็จัดเวลาเข้าประชุมสม่ำเสมอ ศึกษา Starter Kit นะฮะแล้วเราก็จะเริ่ม มีผลลัพธ์ของตัวเองนะฮะเริ่มมีคนรอบข้างทักเริ่มขอซื้อเริ่มแนะนำต่อถ้าเราโพสต์ลง Facebook ของเราด้วยคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราก็จะเห็นเราอาจจะมีรายได้ถึงหลักหมื่นจากการที่เราแค่ทำ Start ถึงข้อ 4 ศึกษาลิงก์ใช้สินค้าฟังสื่อและศึกษา Starter Kit แค่นี้เรามีรายได้กันหลักหมื่นแล้ว คราวนี้เวลาเราจะเริ่มขยายองค์กรเราก็คือทำ Start ข้อ 5 ครับคือเริ่มแนะนำเพื่อนให้ทำเหมือนเราก็คือเอาคนที่เขาเนี่ยมีความต้องการเหมือนเราคืออยากประสบความสำเร็จอยากมีรายได้เพิ่มอยากสร้าง Passive Income ไว้เราก็สร้างให้เขาเนี่ยนะครับทำเหมือนเราเลยทำ 5 Start แล้วถ้าเราช่วยเพื่อน2คนให้มีรายได้หลักหมื่นเราก็จะมีรายได้เพิ่มเป็น 20,000 ช่วยเพื่อน10คนให้มีรายได้หลักหมื่นเรารายได้เพิ่มขึ้นหลักหมื่นเนี่ย10คนก็จะมีเราก็จะได้แสนแล้วถ้าเกิดว่า10คนไปช่วยเพื่อน10คนให้ได้หมื่น10คนนั้นจะได้แสนซึ่งเราก็จะมีรายได้หลักล้านการมีรายได้หลักล้านไม่ได้ทำงานอะไรที่แตกต่างจากตอนได้หมื่นนะครับแต่เราต้องมีคนที่ได้เงินหมื่นในองค์กรเราเนี่ย100คนซึ่งอาจจะเป็นคนที่เราแนะนำเอง10แล้ว10ไปแนะนำอีกคนละ10ก็มี100คนละที่มีรายได้หลักหมื่นนี่คือเคล็ดลับ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับเขาคิดว่าคนได้เงินล้านต้องทำงานหนักแต่ผมบอกไม่ใช่เลยจริงๆคนได้เงินล้านทำงานเหมือนคนได้เงินหมื่นแหละแต่เขาเนี่ยรู้จักใช้ระบบในการสร้างพลังทวีคูณครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะครับอย่าลืมกด subscribe ใน Together Group Channel นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้เวลามีลิงก์ใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ฟังก่อนใครนะครับแล้วอ่านข้อมูลแบบละเอียดได้นะครับใน Together Growth Book นะครับเล่มนี้นะครับหาซื้อได้ที่ center หรือที่ upline ของท่านนะครับแล้วพบกันในลิงก์ถัดไปครับสวัสดีครับ
จากนี้ไปนานแสนนานให้ชื่อเรา